เมียเสือสมิง เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เกิดขึ้นกับชายหนุ่มชาวบ้านป่าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไผ่ เรื่องนี้ เกิดขึ้นมาแล้วรวม50 ปีก่อน ไผ่เป็นชายหนุ่มชาวบ้านป่า ที่บ้านอยู่ติดกับป่าใหญ่ ที่ป่าแห่งนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ไผ่ มักจะเดินทางเข้าป่าเพื่อเก็บของป่ามาขายก็มีทั้งพวกผักป่าต่างๆและก็เห็ด เหล่าผักที่เก็บมาได้ ก็มีทั้งกินเองและแบ่งไปขายสร้างรายได้พอประทังชีวิต ไปแบบวันๆไผ่พักอาศัยอยู่บ้านเพียงคนเดียวเพราะพ่อและแม่ของเขาได้เดินทางเข้าไปหางานทำที่เมืองกรุง และก็ได้หายสาบสูญไป ไผ่จึงต้องอยู่บ้านเพียงแค่คนเดียวแต่เขา ก็ยังมีญาติพี่น้องในหมู่บ้านคอยแวะเวียนมาดูแลบ้าง มีอยู่วันหนึ่งที่ไผ่ได้เข้าไปหาของป่า ในวันนั้น เขา ได้ผักป่ามาเป็นจำนวนไม่น้อยจึงรีบกลับมาที่บ้าน ในระหว่างที่ลงเขา ไผ่ ได้พบกับหญิงสาวชาวบ้านผู้หนึ่ง ซึ่งดูแล้ว อายุอานาก็น่าจะพอๆกับเขาได้ เธอคนนี้ติดกับดัก ที่นายพรานใช้ดักหมีทำให้ขาของเธอเกิดแผลฉกรรจ์ และเธอ ก็ไม่สามารถที่จะแกะกับดักนี้ออกได้เองไผ่จึงได้เข้าไปให้การช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้ และได้ทำแผลให้กับเธอ ซึ่งการช่วยเหลือหญิงสาวผู้นี้ก็ทำให้เขาได้รู้ว่า เธอนั้นเป็นใบ้ จึงไม่สามารถสื่อสารอะไรกับเขาได้เลย ไผ่ก็ไม่ได้อะไรจากการพูดคุยและซักถามเธอมากนัก เมื่อทำแผลให้เสร็จไผ่จึงได้พาหญิงสาวคนนั้นกลับมารักษาตัวที่บ้านของเขาก่อน เขา ได้ตั้งชื่อให้กับเธอว่าใบ หลังจากนั้นเป็นต้นมา สาวที่ชื่อว่าใบก็อยู่กับไผ่มาโดยตลอด และในภายหลังเธอก็ได้ตกเป็นเมียของไผ่ไปโดยปริยาย ทั้งที่ไผ่เองก็ไม่รู้ปูมหลังหรือที่มาที่ไปของเธอ ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขช่วยกันเข้าป่าหาของป่ามาขาย ชีวิต ไม่ได้มีความทุกข์อะไร แต่ความสุขนี้ มันมีหรือว่าจะยั่งยืน เมื่อชีวิตของคนทั้งคู่ จะต้องเข้าไปพัวพันกับไอ้เอก ลูกชายของเสี่ยประยุทธ์เสี่ยใหญ่ที่มีธุรกิจทั้งสายขาวสายเทา ไปจนถึงสายดำ เรียกได้เลยว่า เสี่ยประยุทธ์ผู้นี้เป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นย่านนั้นเลยก็ว่าได้ โดยชาวบ้านส่วนมากมักจะรู้จักเสี่ยประยุทธ์ผู้นี้ ในฐานะเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้กินดอก ซึ่งดอกเบี้ยนี้ก็โหดเอาการ โดยผู้ที่ทำหน้าที่คอยเก็บดอกเบี้ย ก็คือไอ้เอกลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของเสี่ยประยุทธ์ ไอ้เอกผู้นี้ มันมีนิสัยที่เลวทรามต่ำช้าเยี่ยงเดรัจฉาน เพราะเวลาที่มันไปเก็บดอกเบี้ยตามบ้านเรือนของชาวบ้าน หากมันไปพึงพอใจลูกสาวของบ้านไหน หรือเมียของใครมัน ก็มักจะฉุดลูกสาวหรือเมียของพวกเขามาขืนใจเอาซะดื้อๆโดยที่มัน ไม่ได้เกรงกลัวเรื่องกฎหมายเลย แน่นอน ว่าผู้เสียหายส่วนมากก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอาเรื่องไอ้เอก เพราะต่างก็เกรงกลัวอิทธิพลของเสี่ยประยุทธ์พ่อของมันทั้งนั้น มีอยู่วันหนึ่งไอ้เอก ได้มาเก็บดอกเบี้ยเงินกู้จากชาวบ้านในหมู่บ้านของไผ่ และวันนั้นเอง มัน ก็ได้พบเจอเข้ากับใบ เมียสาวของไผ่โดยบังเอิญ ด้วยความสวยที่โดดเด่นกว่าหญิงสาวชาวบ้านทั่วไปและสัดส่วนที่อวบอัดโดนใจวัยรุ่น มันก็ได้เล่นเอาซะไอเอกถึงกับตาค้าง และจ้องมองใบอย่างไม่ลดละสายตา แน่นอนว่ามัน ได้หมายตาเธอเอาไว้แล้ว แต่ที่แย่กว่าปกติก็คือ ไอเอกมันไม่ได้คิดแค่จะฉุดใบไปขืนใจแต่มัน ก็กะจะฉุดใบกลับไปเป็นเมียบำเรอกามที่บ้านของมันด้วยเลยตั้งหาก แต่ในครั้งนี้การลงมือของไอเอกกับลูกน้อง กลับไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะปกติแล้วเวลาที่พวกมันจะฉุดหญิงหรือลูกเมียใครไปขืนใจพวกมันก็มักจะอ้างว่าทำไปเพื่อขัดดอก นั่นก็คือการหาความชอบธรรมให้กับพฤติกรรมอันโสมมของพวกมัน แต่ในครั้งนี้ไผ่และใบ ทั้งคู่สองผัวเมีย ไม่เคยกู้เงินจากเสี่ยประยุทธ์เลยซึ่งถ้าพวกมัน ลงมืออะไรไปก็อาจจะสร้างความโกรธแค้นให้กับพวกชาวบ้านและพวกชาวบ้านก็จะกระด้างกระเดื่องเอาได้ พวกมัน จึงต้องหาความชอบธรรมให้กับตัวเอง ในการฉุดใบเมียสาวของไผ่ในครั้งนี้ โดยพวกมันได้เข้าไปหาเรื่องไผ่โดยอ้างว่าไผ่นั้นมองหน้าหาเรื่องมันก่อน พวกมันรุมสกรรมไผ่ต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน โดยไม่มีใครกล้าที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาเลย หลังจากที่พวกมัน รุมสกรรมไผ่จนน่วมได้ที่แล้ว พวกมัน ก็ลากไผ่และเมียสาว ขึ้นหลังกระบะรถก่อนที่พวกมันจะขับรถออกจากหมู่บ้านไป ภาพที่เห็นมันเล่นเอาซะชาวบ้านหวาดกลัวจนตัวสั่น เพราะพฤติกรรมอันไร้ขื่อไร้แปรและไม่เกรงกลัวกฎหมายของไอเอกกับลูกน้องบริวาร ไอเอกได้สั่งลูกน้องให้ขับรถพาสองผัวเมียไปที่กระท่อมกลางไร่ในที่ดินของเสี่ยประยุทธ์พ่อของมัน เมื่อไปถึงที่พวกมันก็ได้ลากทั้งคู่สองผัวเมียไผ่และใบ เข้าไปในกระท่อม เมื่อเข้าไปถึงที่ด้านใน ไอเอก มันก็ไม่รอช้า มัน ได้แสดงธาตุแท้อันหื่นกระหายกามของมันออกมาในทันที มันถอดเสื้อออก และพยายามที่จะเข้าไปปลุกปล้ำสาวใบ ต่อหน้าต่อตาของไผ่ ที่ในตอนนี้เขา ถูกลูกน้องทั้งสองของไอเอก จับล็อกตัวเอาไว้ เขา ได้แต่ร้องอ้อนวอนขอให้ไอเอก ปล่อยตัวเขาและเมียของเขาแต่ก็ไม่เป็นผล ใบเองก็พยายามที่จะวิ่งหนี แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากน้ำมือของไอเอก มันจับตัวเธอได้ในที่สุด ในขณะที่ไอเอก กำลังกระชากเสื้อผ้าของใบอย่างหื่นกระหาย มัน ไม่ทันจะได้สังเกตเลยว่า ในตอนนี้มือข้างหนึ่งของใบ กำลังมีกรงเล็บที่แหลมคมงอกออกมา ใบ จึงได้ใช้มือข้างนั้น ข่วนเข้าที่หน้าอกของไอเอกจนเลือดสาดกระจายไอเอก ที่ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัวถึงกับหน้าเหวอด้วยความตกใจ มัน จึงได้พระตัวออกมาจากร่างของใบ จนล้มลุกคลุกคลานไปกับพื้นพร้อมกับร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากลูกน้องทั้งสอง ที่กำลังตกตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ซึ่งก็ไม่ต่างจากไผ่ที่ได้เห็นสภาพของเมียสาวที่เป็นเช่นนั้น ในตอนนี้ใบลุกขึ้นมา และย่างสามขุม เข้าไปหาไอ้เอก ที่กำลังกระเสือกกระสนหนีตาย โดยที่ลูกน้องของมันไม่กล้าที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ตอนนี้ใบหน้าของใบมันไม่ต่างกับภูตผีหรืออสุรกายแล้ว เธอ มีใบหน้าที่ดุดัน มีเขี้ยวแหลมงอกออกมา เธอส่งเสียงกู่ร้องคำรามคล้ายกับเสียงเสือ ก่อนที่เธอ จะกระโจนเข้ามากัดเข้าที่คอของไอ้เอกจากทางด้านหลัง ใบ กัดกระชากที่คอจนเนื้อของไอ้เอกหลุดติดปากเธอออกมา ที่คอของไอ้เอกเป็นแผลเวอะหวะขนาดใหญ่ มีเลือดไหลทะลักออกมา มัน ดิ้นทุรนทุรายอยู่พักใหญ่ ก่อนที่มันจะแน่นิ่งไป ในตอนนี้ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของไผ่และลูกน้องของไอ้เอกทั้งสอง มันไม่ใช่ใบสาวสวยคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้เธอ ได้กลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวขนาดใหญ่เต็มตัวแล้ว ซึ่งคนทั้งสามก็รู้ดีว่า สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ ก็น่าจะเป็นเสือสมิง ลูกน้องของไอ้เอกทั้งสองรีบปล่อยมือจากร่างของไผ่ และวิ่งหนีไปแน่นอนว่าเสือสมิงตัวใหญ่ ก็รีบกระโจนพุ่งเข้าไปหาพวกมันทั้งสองในทันที เสือใหญ่ ค่อยๆขย้ำร่างของพวกมันทั้งสอง ซึ่งพวกมัน ก็ไม่มีทางต่อสู้ขัดขืน ได้แต่ส่งเสียงร้องโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดอันแสนสาหัส แต่ในทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงคนเอะอะโวยวายอยู่ที่นอกกระท่อม เสือสมิง จึงได้กระโจนออกจากกระท่อมไป ไผ่ ได้แต่ล้มลุกคลุกคลานตามเมียรักไป เพราะร่างกายของเขาบอบช้ำมากจนเดินไม่ได้ เสียงเอะอะโวยวายที่ด้านนอกนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น เสี่ยประยุทธ์ได้พาลูกน้องจำนวนไม่น้อยมาเพื่อตามลูกชายกลับบ้าน เพราะมีชาวบ้านไปบอกกับเสี่ยประยุทธ์ว่าไอ้เอกลูกชายของเขา ได้ฉุดหนุ่มสาวคู่หนึ่งไป แต่สิ่งที่เสี่ยประยุทธ์และลูกน้องได้เห็นมันกลับเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่กระโจนออกมาจากกระท่อม ทำเอาซะทุกคนถึงกับตกตะลึง ก่อนที่เสือตัวนั้น จะกระโจนหายเข้าป่าไป เมื่อเสี่ยประยุทธ์ได้เข้าไปดูในกระท่อม เขาก็ตกใจแทบสติหลุด เมื่อได้เห็นร่างของลูกชายและลูกน้องของมันอีกสองคน นอนจมกองเลือดอยู่ ซึ่งภายในกระท่อมนี้ ผู้ที่รอดชีวิตก็มีแต่ไผ่เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่กำลังคลานอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอม เสี่ยประยุทธ์รีบเข้าไปกอดร่างของลูกชายและก็ร้องไห้โฮก่อนที่จะถามไผ่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ไผ่ก็ได้บอกเสี่ยประยุทธ์ออกไป ว่าหลังจากที่เขาและเมียได้ถูกไอเอกกับลูกน้องจับตัวมาที่กระท่อมแห่งนี้ จู่ๆก็ได้มีเสือโคร่งตัวใหญ่บุกเข้ามาภายในกระท่อม และมันก็ได้ฆ่าทุกคนรวมถึงเมียของเขาด้วย แต่ศพเมียของเขากลับมาอยู่ในที่เกิดเหตุเพราะเขาบอกว่าเสือตัวนั้นได้ขย่ำกินเมียของเขาคนแรกจนไม่เหลือซากเลย แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีใครติดใจกับคำพูดของไผ่ เพราะทุกคนต่างก็ได้เห็นร่างของเสือโคร่งตัวขนาดมหึมาด้วยตนเองซึ่งเสี่ยประยุทธ์เองก็เห็นด้วยเช่นกัน เสี่ยประยุทธ์จึงได้สั่งให้ลูกน้องไปส่งไผ่ที่หมู่บ้าน และเขาเองก็ได้มอบเงินค่าทำขวัญให้กับไผ่ไปเป็นเงินจำนวนไม่น้อย โดยเขาได้เรียกเงินนี้ว่าเงินเราชนะ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไผ่ก็ได้รู้ตัวแล้วว่าเมียรักของเขาที่จริงแล้ว เธอนั้นก็คือเสือสมิงที่ได้จำแลงกายเธอจึงพูดภาษามนุษย์ไม่ได้ และการที่เธอยอมเป็นเมียของไผ่ก็คงจะเป็นเพราะว่าอยากจะตอบแทนที่ไผ่ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้จากกับดักหมีของนายพราน ในทุกๆวันไผ่จึงต้องเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อเสาะแสวงหาเมียรักของเขา ทั้งที่ชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนใหญ่ต่างก็เข้าใจกันไปว่าเมียของเขาได้ถูกเสือกินเข้าไปแล้ว
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ